ในเวิร์กช็อปนี้นะคะ มาดูวิธีการตัดต่อภาพอีกแบบหนึ่งโดยการใช้ Layer Mask แต่เราจะไม่ใช้วิธีการบังภาพโดยการไล่ระดับสีเหมือนที่ผ่านมานะคะ แต่เราจะใช้วิธีการสร้าง Selection บางส่วนของภาพที่เราไม่ต้องการ ในตัวอย่างนี้จะเปิดภาพนะคะวิวชายหาด และก็จะนำภาพของนางแบบนะคะที่โพสท่าถ่ายรูปที่วิวอื่น กด Ctrl A แล้วก็ Ctrl C Copy ภาพนางแบบมา จากนั้นมาวางที่วิวภาพชายหาด คลิกที่เครื่องมือ Move นะคะ ย้ายตำแหน่งของภาพ หากภาพที่คุณนำมามีขนาดใหญ่นะคะ คุณอาจจะกด Ctrl T ปรับขนาดของรูปภาพให้เล็กลงได้นะคะ แล้วก็กด Enter เราจะสร้าง Selection นะคะ เลือกรูปร่างของนางแบบ จะใช้เครื่องมือในกลุ่มของ Quick Selection Tool นะคะ เพื่อเลือกรูปร่างของนางแบบขึ้นมา โดยการคลิกลากเมาส์นะคะ ไปในพื้นที่ที่ต้องการสร้างเป็น Selection ถ้าเป็นพื้นที่ต่อเนื่องแบบว่าเล็กๆ อาจจะคลิกเมาส์ได้นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่เป็นนิดหน่อย ตอนนี้เราจะได้รูปร่างของนางแบบคร่าวๆมาแล้ว คลิกที่ปุ่ม Refine Edge ขอปรับขอบ Selection นะคะ ให้ดูนุ่มนวลนิดนึง ในกรณีที่คุณสร้าง Selection นะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการให้ขอบภาพดูนุ่มนวลไม่แข็งกระด้าง หรือไม่เป็นรอยหยักมากเกินไป ก็อาจจะปรับความ smooth นะคะของตัวขอบภาพ ปรับค่า Feather ก็คือตัวความฟุ้งของขอบนะคะ ว่าต้องการให้ขอบ Selection ที่ฟุ้งแค่ไหน ก็กำหนดค่าความฟุ้งของขอบมา จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเค บน Panel Layer คลิกที่ปุ่ม Add Layer Mask นะคะ เพื่อสร้างหน้ากากบังภาพวิวที่เราไม่ต้องการ เสร็จแล้วนะคะ คุณก็จะได้รูปภาพนางแบบที่ยืนโพสท่าบนชายหาด จากภาพเดิมนั้นนะคะ ที่ยืนโพสท่าที่อื่น คุณก็ใช้วิธีนี้นะคะ เป็นเทคนิคในการตัดต่อภาพได้ เหมือนกับเอ่อเราให้นางแบบถ่ายภาพอีกที่หนึ่งนะคะ บนฉากหลังแบบหนึ่ง และนำมาจัดวางบนฉากหลังอีกแบบหนึ่ง แล้วทำนะคะ selection แล้วก็สร้าง layer mask บัง คุณก็จะได้ภาพลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็นำไปเป็นเทคนิคในการตัดต่อภาพได้